เพลงโยสลัม ปากเป็นเอก เลขเป็นโท เลขเป็นโทโบราณว่า หนังสือตรี มีปัญญา ไม่เสียลาย ถึงรู้มาก ไม่มีปาก ไม่มีปากลำบากกาย มีอุบายพูดไม่เป็นเอ่ยเห็นป่วยการ ถึงเป็นครู รู้วิชา รู้วิชาปัญญามาก ไม่รู้จักใช้ปากเอ่ยให้จัดจาน เหมือนเต่าฟัง หนังสือ หนังสือ รำคาญ วิชาชาญมากเปล่า ไม่เข้าที ใครช่างพูด พลิกแพลง พลิกแพลงเหมือนแรงมาก คนนิยมลมปากเอ่ยมากเจียวพี่ ถึงรู้น้อยถ้อยคำ ถ้อยคำให้คำดี คงเป็นที่ สมคะเน ที่เชโก